ของโรงพยาบาลได้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ร้านยาของเราเนี่ยมีบทบาทมากขึ้นนะครับในการที่จะมาเป็นด่านหน้าในการให้บริการปฐมภูมินะครับ อย่างเช่นการจ่ายยาแล้วก็การให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะครับ ก็จะช่วยทำให้ร้านยาของเราเนี่ยมีคนไข้ที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสในการสร้างรายได้ แล้วก็เพิ่มภาพลักษณ์ให้กับร้านยาครับ แล้วก็ในการยกระดับผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับ ก็จะช่วยให้ ร้านยาที่มีการ จำหน่ายหรือว่ามีการเพิ่มผลิตภัณฑ์สมุนไพรเข้ามานะครับ เป็นสินค้า หรือว่าเป็นทางเลือกในการรักษากับผู้ป่วยนะครับ ก็จะทำให้มีการขยายกลุ่มสินค้า แล้วก็เพิ่มฐานลูกค้าของเราได้นะครับ ด้วยการสร้างความแตกต่าง ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มันเข้ากับวิถีชีวิตของคนไทยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นโครงการของร้านยาคุณภาพนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ร้านยาที่เข้าร่วมนะครับ ก็จะต้องมีมาตรฐานที่ชัดเจนนะครับจึงจะเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็เพิ่มความไว้วางใจให้แก่ผู้บริโภคได้นะครับ ซึ่งโดยร้านยาที่จะผ่านเกณฑ์เนี่ยก็ต้องมี มาตรฐานที่ดีนะครับ ซึ่งทำให้มีความได้เปรียบในการด้านการแข่งขันกับร้านยาที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงการจากสปสชนะครับ ที่จะเป็นการให้บริการเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับ ให้มารับยาที่ร้านยาได้ฟรีนะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเป็น 16 กลุ่มอาการ ตอนนี้ก็ปรับมาเป็น 32 กลุ่มอาการนะครับ ก็ทำให้มีการครอบคลุมกลุ่มอาการนะครับ ได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นการให้สิทธิ์สำหรับบัตรทองนะครับ ที่จะมารับบริการร้านยาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็โครงการ ที่สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโครงการร้านยาของฉันให้บริการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะ ช่วยในการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค แล้วก็ดูแลคัดกรองสุขภาพให้กับประชาชนนะครับ อย่างทั่วถึงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะทำให้ร้านยาเราเนี่ยมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นนะครับ มากกว่าการขายยาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็นำไปสู่การสร้างเสริมสุขภาพนะครับ ให้แก่ประชาชนนะครับ แล้วก็ทำให้ประชาชนนะครับ ได้รับบริการฟรีนะครับ ก็ทำให้ร้านยาเนี่ยเข้าถึงฐานลูกค้าได้กว้างขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่นะครับ อันนี้เนี่ยก็ดังที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ว่าจะเป็นโครงการสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองนะครับ ที่จะมารับ การรักษาได้ฟรีนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มความสะดวกนะครับ ในการเข้าถึงนะครับของการรักษา แล้วก็ช่วยลดการเดินทาง แล้วก็ลดการแออัดในโรงพยาบาลได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโครงการร้านยาของฉันให้บริการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ อันนี้ก็จะครอบคลุมสำหรับคนไทยทุกๆสิทธิ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์บัตรทองสิทธิประกันสังคม แล้วก็สวัสดิการข้าราชการนะครับ ก็จะเป็นการมาเข้ารับสิทธิ์นะครับ เพื่อรับพวกยาเม็ดคุมกำเนิดถุงยางอนามัยทดสอบการตั้งครรภ์นะครับ ยาเม็ดเสริมธาตุเหล็ก แล้วก็เป็นพวกชุดตรวจต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น HIV พยาธิใบไม้ตับ แล้วก็มะเร็งท่อน้ำดีนะครับ แล้วก็รวมถึงชุดตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจาก ของธนาคารกรุงศรีนะครับ ซึ่งมีการเขียนโดยคุณนรินทร์ ตันไพบูลย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกล่าวถึงแนวโน้มนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่จะขับเคลื่อนตลาดยาในประเทศนะครับ ในช่วงปี 68 ถึงปี 70 นะครับ โดย ในเวลานี้นะครับ ในช่วงปี 68 ถึงปี 70 นะครับ เขาคาดว่าแนวโน้มในการขยายตัวของมูลค่าการจำหน่ายยานะครับ จะขยายตัวเฉลี่ยถึง 6-7% ต่อปีเลยนะครับ ซึ่งก็จะสะท้อนถึงการที่มีความต้องการในด้านยานะครับ แล้วก็การรักษาที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งปัจจัยที่จะมานำสนับสนุนในการเติบโตของตลาดยานะครับ ก็มีตั้งแต่การที่มีจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจากทั้งโรคติดต่อนะครับ หรือว่าโรคไม่ติดต่อที่เรื้อรังนะครับ หรืออาจจะเป็นการเกิดโรคติดต่ออุบัติใหม่นะครับ หรือว่าอุบัติซ้ำที่ทำให้มีการต้องการยาเฉพาะทาง แล้วก็ยาป้องกันที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็อาจจะส่งผลต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรคบางประเภทได้นะครับ ก็จะกระตุ้นการ ความต้องการในการใช้ยาแล้วก็เวชภัณฑ์เพิ่มขึ้นได้ครับ รวมถึงในปัจจุบันก็มีการเข้าถึงพวกระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าได้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะสิทธิบัตรทองก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้าถึงยาแล้วก็เวชภัณฑ์ได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มนะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ ซึ่งกระแสเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ ในปัจจุบันก็ถือว่าเติบโตค่อนข้างรวดเร็วนะครับ จากการที่ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ มีการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ ก็ทำให้ มีความจำเป็นที่จะต้อง หันมาดูแลสุขภาพ แล้วก็อาจจะต้องใช้ยาในการรักษามากขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยหันมาสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งสำหรับประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำตลาดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ หรือว่าการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์นะครับ ก็ทำให้ คาดการณ์ได้ว่าตลาดการท่องเที่ยวดังกล่าวนะครับ ก็จะมีจำนวน ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในไทยตอนนี้นะครับ ก็จะมียุทธศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับเขตระเบียงเศรษฐกิจ Wellness อันดามันเพิ่มขึ้นด้วยครับ ก็จะทำให้ช่วยที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ ต่างชาติไม่ว่าจะเป็น นักท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่านักท่องเที่ยวในไทยเองนะครับ มาใช้บริการด้านสุขภาพในไทยมากขึ้นด้วยได้ครับ ซึ่งก็จะส่งผลให้ ร้านยาเนี่ย มีความจำ ทำก็ส่งผลให้การเติบโตเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ มีความต้องการในการใช้ยาแล้วก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ร้านยาของเราเนี่ยได้รับประโยชน์ตรงจุดนี้ไปนะครับ ถ้าเราปรับตัวให้เข้ากับ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมากขึ้น การจำหน่ายเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์สุขภาพมากขึ้นครับ แล้วก็ จากการเปิดตลาดการค้าเสรีอาเซียนนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ ตลาดยานะครับในภูมิภาคเนี่ยมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้มีความต้องการบริโภคยาที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็แรงงานข้ามชาติเองนะครับ แล้วก็ทำให้ร้านยาเนี่ยสามารถที่จะมาขยายกลุ่มเป้าหมายนะครับ ไปยังผู้บริโภคที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวเองแล้วก็แรงงานข้ามชาติได้ครับ ก็ทำให้มีการบริการที่จะต้องตอบโจทย์ทั้งด้านยาแล้วก็บริการสุขภาพนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างความแตกต่าง แล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับ ธุรกิจร้านยาของเราเองได้นะครับ แล้วก็จากการสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ความไว้วางใจนะครับ รวมถึงความน่าเชื่อถือนะครับ ให้แก่ผู้บริโภคนะครับ ก็ทำให้ร้านยาของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะขยายธุรกิจไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนในอนาคตได้ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นปัจจัยทางด้านโซเชียลนะครับ หรือว่าทางด้านสังคมนะครับ ก็ในปัจจุบันนะครับ ประเทศไทยก็ได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ก็จะส่งผลให้จำนวนผู้สูงอายุนะครับ มีการเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างรวดเร็ว แล้วก็ โดยทั่วไปเนี่ยผู้สูงอายุก็มักจะมีโรคร่วมหลายโรคนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ยาหลายขนาน ก็เลยส่งผลให้ร้านยาของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจที่จะได้รับ ประโยชน์นะครับ จาก กลุ่ม ผู้สูงอายุดังกล่าวนะครับ เพราะว่าร้านยาของเราเนี่ยถือว่าเป็นช่องทางในการเข้าถึงยารักษาโรค แล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ได้ ค่อนข้างที่จะทั่วถึงแล้วก็ง่ายนะครับ ก็เลยทำให้ประชาชนส่วนใหญ่นะครับ เลือกที่จะมาใช้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยเบื้องต้น หรือว่าการดูแลสุขภาพในเชิงป้องกันนะครับ แล้วก็ ในด้านของค่านิยมของประชากรในพื้นที่นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้งของร้านยานะครับ ถ้ากรณีที่แบบว่าร้านยาของเราเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ชุมชน ประชาชนในพื้นที่ก็อาจจะจำเป็นต้องมีการประหยัด แล้วก็ต้องการความคุ้มค่านะครับ จากการซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าการซื้อยานะครับ หรือว่าถ้าหากบริเวณดังกล่าวมีผู้สูงอายุเยอะ ก็อาจจะจำเป็นต้องมี ร้านยาหมายถึงร้านยาของเราเนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องมียาเกี่ยวกับโรคเรื้อรังที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์กับผู้สูงอายุนะครับ หรือว่ากรณีที่ ทำเลของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะมามองหาเกี่ยวกับพวกเวชสำอางหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มากกว่าพวกผลิตภัณฑ์อื่นๆก็ได้ครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับกระแสของการรักสุขภาพที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งก็ทำให้ประชาชนเนี่ยหันมามีแรงจูงใจในการดูแลสุขภาพออกกำลังกาย แล้วก็ทานอาหารที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยหันมาใช้บริการร้านยาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรักษาอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยของตัวเอง โดยการหาซื้อยาอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรรับประทานเองครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัว T นะคะ หรือเทคโนโลยีนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว Social Media นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการตลาด การสร้างแบรนด์ค่ะ หรือว่า Marketing and Branding ค่ะ โดยร้านยานะคะ สามารถใช้พวก Facebook Instagram TikTok หรือว่าพวก LINE OA นะคะ เพื่อแนะนำสินค้าใหม่ แจ้งโปรโมชัน หรือว่าให้ความรู้เรื่องสุขภาพได้ค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ทันสมัย แล้วก็ทำให้ลูกค้านะคะ สามารถเชื่อมโยงกับร้านได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการสื่อสารกับลูกค้านะคะ หรือ Customer Engagement โดยสามารถใช้เพื่อตอบคำถาม แล้วก็ให้ข้อมูลทั้งด้านยา แล้วก็สุขภาพได้ค่ะ แบบ real time แล้วก็สามารถเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าค่ะทำให้เกิด loyalty แล้วก็การกลับมาซื้อซ้ำได้ค่ะ อีกทั้งนะคะยังช่วยในเรื่องของการขยายตลาดค่ะ หรือว่า Market Expansion นะคะ สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่อยู่นอกพื้นที่ค่ะ เช่นการขายพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือว่าเวชสำอางผ่านการสั่งออนไลน์ได้ค่ะ แล้วก็ลดข้อจำกัดในเรื่องของทำเลที่ตั้งของร้านค่ะ แล้วก็มี Telepharmacy นะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มช่องทางของการบริการค่ะ หรือว่า Service Expansion ค่ะ โดยสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาที่ร้านนะคะ สามารถปรึกษาเภสัชผ่านทางออนไลน์ได้ค่ะ ผ่านตัวแพลตฟอร์มค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มคุณค่าแล้วก็ความแตกต่างหรือว่า value creation and differentiation นะคะทำให้ร้านยานะคะ ให้บริการ telepharmacy ก็คือมี position ที่ชัดเจนว่าไม่ใช่แค่ขายยาค่ะ แต่ว่าจะเป็นการเป็นที่ปรึกษาด้านยาด้วยค่ะ แล้วก็สร้าง competitive advantage นะคะ ก็คือมี advantage ที่เหนือจากร้านอื่นที่มีเฉพาะการขายสินค้าค่ะ นอกจากนี้ยังใช้เป็นช่องทางในการติดตามอาการผู้ป่วยได้ค่ะ โดยใช้ telepharmacy เพื่อติดตามผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรัง เช่น ความดันเบาหวาน เพื่อที่จะติดตาม adherence แล้วก็ผลข้างเคียงของยาค่ะ สำหรับตัวเทคโนโลยีนะคะ ก็จะมีตัวคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้มีการเข้าถึงข้อมูลผู้ป่วย แล้วก็เป็น Data Management ค่ะ เช่น พวกประวัติการแพ้ยา โรคประจำตัว ประวัติการไปใช้บริการร้านยาต่างๆ ค่ะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้ยา หรือว่า Medication Safety ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ Inventory System หรือว่า Point of Sale นะคะ จะช่วยลดความผิดพลาดในการสต็อกยา เรื่องวันหมดอายุของยา แล้วก็เป็นการจัดการคลังสินค้าเป็นต้นค่ะ ต่อไปตัว E นะคะ ก็คือตัว environment ค่ะ โดยจะเกี่ยวกับเรื่องของร้านใกล้เคียงค่ะ อย่างเช่น การแข่งขันหรือว่ากลยุทธ์ในการขายยาของร้านอื่น ๆ ที่ใกล้เคียงค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ ที่เราจะต้องเฝ้าระวังเพื่อป้องกันความเสียหายต่อสินค้าของเราค่ะ แล้วก็มีเรื่องของโรคระบาดค่ะ ซึ่งเรานะคะจะต้องคอยติดตามค่ะว่าช่วงนี้มีโรคอะไรที่กำลังระบาดค่ะ อย่างเช่น ถ้าหน้าฝนก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่ เราก็จะต้องสต็อกพวกยาแก้ไข้ แก้ไอ หรือว่าลดน้ำมูกค่ะ หรือว่าพวกชุดตรวจโควิด ไข้หวัดใหญ่เป็นต้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัว L นะคะหรือว่า legal ก็คือกฎหมายนะคะ โดยขั้นตอนแรกของการเปิดร้านยานะคะ จะต้องทุกร้านนะคะ จะต้องปฏิบัติตามตัว GPP ค่ะ ซึ่งเป็นแนวทางที่ร้านยาทุกร้านจะต้องปฏิบัติตามก่อนถึงจะสามารถเปิดร้านยาได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังต้องคอยติดตามผู้ประกาศกระทรวงนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออย่างเช่นล่าสุดก็คือเป็นการให้ตัวทรามาดอลนะคะ เป็นยาควบคุมพิเศษ ดังนั้นเราอาจจะต้องมีการพิจารณาเรื่องการสต็อกตัวยาทรามาดอลนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณในการจ่ายยาด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัว legal ก็จะมีกฎหมายในอื่นๆ อย่างเช่น ตัวพรบยา พรบวิชาชีพเภสัชกรรม พรบอาหาร พรบคุ้มครองผู้บริโภค แล้วก็กฎหมายแรงงานในการจ้างเภสัชกร หรือว่าจ้างผู้ช่วยเภสัชเป็นต้นค่ะ
ถัดมานะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมแล้วก็ปัจจัยภายในนะครับที่จะส่งผลต่อร้านยานะครับ โดยปัจจัยแรกนะครับเราจะมาดูที่ ด้านผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับซึ่งถ้าหากเรามีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับหรือว่ามีสินค้าหรือบริการที่ ครบวงจรนะครับก็ทำให้ร้านยาของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้หลายกลุ่มนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับในช่องทางเกี่ยวกับการจัดจำหน่ายนะครับถ้ามีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับก็จะช่วยขยายฐานกลุ่มลูกค้าได้นะครับให้ครอบคลุมทั้งผู้ที่มาซื้อหน้าร้านนะครับแล้วก็ผู้ที่มีการช็อปปิงทางออนไลน์นะครับก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันนะครับเมื่อเทียบกับร้านที่ขายเพียงช่องทางเดียวนะครับ แล้วก็ปัจจัยเกี่ยวกับการบริการนะครับซึ่ง ถ้าเป็นการบริการแบบ customer centric นะครับก็จะเป็นการ ออกแบบเกี่ยวกับการบริการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกมั่นใจแล้วก็อบอุ่นแล้วก็สามารถสร้างความประทับใจแล้วก็เพิ่ม loyalty แก่ลูกค้าได้นะครับก็ทำให้ลูกค้าเดิมเนี่ยกลับมาใช้บริการซ้ำแล้วก็มีการบอกต่อครับแล้วก็การที่มีการบริการที่หลากหลายนะครับก็จะทำให้มีการ สร้างคุณค่าให้แก่ร้านของเรานะครับให้มีความแตกต่างจากคู่แข่งอื่นๆนะครับแล้วก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ว่าร้านของเราเนี่ยเป็นการ ดูแลสุขภาพหรือว่าเป็นศูนย์สุขภาพที่ค่อนข้างครบวงจรนะครับไม่ใช่เป็นแค่ร้านขายยาอย่างเดียว ถัดมานะครับก็จะเป็นปัจจัยทางด้านเงินลงทุนนะครับ อันนี้เนี่ยกรณีที่ร้านของเรานะครับไม่ได้มีพื้นที่เป็นของตนเองแล้วแบบว่าจำเป็นต้องมีการเช่าพื้นที่นะครับอันนี้เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นต้นทุนที่เป็น fixed cost นะครับของธุรกิจของเราซึ่งถ้าเราเลือกทำเลที่ดีนะครับก็จะเพิ่มจำนวนลูกค้าได้ค่อนข้างดีแล้วก็เพิ่มยอดขายให้แก่เราได้นะครับแต่ถ้าเราเลือกทำเลที่ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะ ยอดขายที่ได้ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มทุนนะครับแล้วก็ในด้านของการตกแต่งร้านนะครับอันนี้ก็ถือเป็นการลงทุนเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับ ร้านยาของเราเองนะครับซึ่งถ้าเราตกแต่งร้านที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับสะอาดนะครับแล้วก็เป็นมิตรกับลูกค้านะครับก็จะช่วยในการดึงดูดลูกค้าแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้าได้นะครับนอกจากนี้นะครับในการตกแต่งร้านนะครับก็ยังช่วยสะท้อนเกี่ยวกับมาตรฐานแล้วก็คุณภาพของการบริการให้ร้านยาของเราเนี่ยดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับค่าจ้างของบุคลากรนะครับ ก็จะมีผลต่อการบริการ เช่นกันนะครับ เพราะว่าถ้า เราได้เภสัชนะครับที่มีความรู้แล้วก็ความสามารถนะครับ รวมถึงพนักงานภายในร้านนะครับที่ให้บริการได้ดีนะครับ ก็จะช่วยสร้างความพึงพอใจให้แก่ ลูกค้านะครับ แล้วก็เพิ่มความไว้วางใจได้ครับ แล้วก็ การจัดสต็อกยานะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเรามีการสต็อกยาที่หลากหลายแล้วก็เพียงพอนะครับ ก็จะช่วยสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันทีนะครับ แล้วก็สามารถช่วยเพิ่มยอดขายแล้วก็ความพึงพอใจได้ครับ ซึ่งถ้าหากมีการสต็อกยาที่มากเกินไปนะครับ ก็จะเสี่ยงต่อการที่ยาเนี่ยหมดอายุนะครับ แล้วก็อาจทำให้ต้นทุนจมได้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีแล้วก็ระบบการจัดการนะครับ ถ้าเรามาลงทุนเกี่ยวกับพวกระบบการจัดสต็อก ระบบบัญชี e-payment นะครับ ก็อาจจะช่วยเพิ่มความถูกต้องแล้วก็ความรวดเร็วในการบริหารร้านยาได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากมีพวกระบบออนไลน์หรือว่า Delivery นะครับ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยขยายฐานลูกค้านะครับ แล้วก็แข่งขันกับพวก e-pharmacy ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนปัจจัยที่เป็นทำเลที่ตั้งแล้วก็สถานที่นะครับ ถ้าสถานที่ ตั้งของเรานะครับ ใกล้เคียงกับแหล่งเหล่านี้นะครับ อย่างเช่น ถ้าตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีคนพลุกพล่านนะครับ ใกล้ตลาด โรงพยาบาล คลินิก ศูนย์การค้า หรือว่าชุมชนที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ก็ทำให้ร้านของเราเนี่ยมีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ถ้าร้านของเราเนี่ยมีที่จอดรถที่ค่อนข้างสะดวกนะครับ หรือว่าอยู่ติดกับถนนใหญ่ ก็อาจจะเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึง ร้านยาของเราได้มากขึ้นครับ แล้วก็พื้นที่ในร้านยาที่มีการจัดโซนสินค้าที่ค่อนข้างเป็นระเบียบนะครับ สะอาดแล้วก็ ดูดีนะครับ ก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็เพิ่มประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการได้ครับ แล้วก็เป็นปัจจัยด้านบุคลากรนะครับ อันนี้เนี่ยถ้า เราดูที่ประสบการณ์ของการทำงานนะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นเภสัชกรหรือว่าผู้ช่วยเภสัชกรที่มีการเคยทำงานในร้านยามาก่อนนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ย เข้าใจถึงระบบแล้วก็มีทักษะในด้านการตลาดมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถจัดสต็อกยาทำให้มีการทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นไปด้วยครับ แล้วก็ถ้าหากเรามีบุคลากรที่มีการบริการลูกค้าที่ค่อนข้างดี มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ก็จะทำให้มีทักษะในการสื่อสารที่ สร้างความพึงพอใจ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาใช้บริการที่ร้านยาเราซ้ำได้ครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดหาสินค้าแล้วก็หรือว่ายานะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเราเลือกซัพพลายเออร์ ในการเลือกซัพพลายเออร์นะครับ ถ้าหากร้านเราเนี่ยมีกลยุทธ์ในการจัดซื้อจัดหาที่ดีนะครับ อย่างเช่นเราได้ราคาส่งจากตัวแทนที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือ แล้วก็อาจจะเป็นสมาชิกเครือข่ายของร้านขายยาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้ราคาต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีระบบการจัดการสต็อกนะครับ ก็จะช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับพวกยาขาดสต็อกหรือว่ายาหมดอายุได้ครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัว SWOT Analysis นะคะ เมื่อเรานะคะได้ทำการวิเคราะห์ประเมินตัวปัจจัยภายนอกนะคะ จากตัว PESTEL Analysis แล้วก็ปัจจัยภายในนะคะ ที่ส่งผลต่อธุรกิจร้านยาเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็จะสามารถนำมาสรุปเป็นจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส แล้วก็อุปสรรคต่างๆของธุรกิจได้ค่ะ โดยใช้ตัวเครื่องมือ SWOT Analysis ค่ะ โดย SWOT Analysis นะคะ ก็ย่อมาจาก 4 ตัวนี้ค่ะ ตัว S ก็คือ Strength นะคะ คือจุดแข็ง W นะคะ ก็คือ Weakness หรือว่าจุดอ่อน ส่วน O ก็คือ Opportunities นะคะ หรือว่าโอกาส แล้วก็ T ก็คือ Threats หรือว่าอุปสรรคค่ะ เริ่มต้นที่ตัว S นะคะ หรือว่า Strength หรือว่าจุดแข็งนะคะสำหรับร้านยาที่จะมีจุดแข็งนะคะ ก็คือจะมีสินค้าแล้วก็บริการที่หลากหลาย มีช่องทางแล้วก็การจัดจำหน่ายที่หลากหลายเภสัชกรมีความรู้ มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็สามารถให้คำแนะนำเรื่องยาได้อย่างเหมาะสมค่ะ มีระบบการสต็อก แล้วก็จัดการสินค้าที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ในเรื่องของทำเลที่ตั้งก็จะทำให้ได้เปรียบร้านอื่นๆถ้าเรามีทำเลที่ดี แล้วก็การมีความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการร้าน หรือว่าการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การขายให้ทันตามตลาดก็จะทำให้เรามีจุดแข็งค่ะ ส่วนตัว W นะคะ หรือว่า weakness ก็คือจะเป็นในเรื่องของต้นทุนในการปรับปรุงร้าน แล้วก็การปรับปรุงร้านตามมาตรฐาน GPP ค่ะ แล้วก็ในช่วงแรกของการทำธุรกิจนะคะ อาจจะไม่มี connection ในเรื่องของ ซัพพลายเออร์ค่ะ เลยอาจจะทำให้มีเรื่องของต้นทุนในการจัดเก็บสินค้าคงคลังที่สูงค่ะ แล้วก็บุคลากรที่มีคุณภาพนะคะ อาจจะต้องให้ค่าจ้างหรือว่าค่าตอบแทนที่สูงค่ะ ตัว O นะคะ หรือ opportunities นะคะ หรือว่าโอกาส ก็คือจะเป็นในเรื่องของนโยบายด้านสาธารณสุขนะคะ ในปัจจุบันที่ส่งเสริมการเข้าถึงการบริการด้านสุขภาพมากขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นการเปิดการค้าเสรีอาเซียน โครงการร้านยาคุณภาพค่ะ กระแสคนรักสุขภาพ แล้วก็การขยายตัวของความเป็นเมืองค่ะ การขยายตัวของสื่อออนไลน์เป็นต้นค่ะ ก็ตัวสุดท้ายนะคะ หรือว่า threat หรือว่าอุปสรรคนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของข้อกำหนดแล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับยาค่ะ แล้วก็กฎหมายแรงงาน แล้วก็คู่แข่งรายใหม่นะคะ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น reference ที่พวกเราใช้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆพรีเซนเตอร์นะคะ มีข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะ หรือว่าข้อสอบถามสามารถถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ